โอเค เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนกรองแอร์กันนะครับ กรองแอร์ Suzuki Celerio ปี 2014-17 นะครับก็ใช้ได้นะอันนี้รถรุ่นปี 20เราก็เปิดเก๊ะออก เอาเก๊ะลงวางที่พื้น เปิดฝาช่อง เก็บกรองแอร์ออกมา แล้วก็ดึง ตัวกรองแอร์ออกมา โอ้ ดำปีเลย เอาแกะออกมาเนาะวางไว้ นี่เอาของใหม่ออกมา ของใหม่ขาวสะอาด ของใหม่ขาวสะอาดเอาวางไว้ก่อน เก็บของเก่าทิ้งใส่ถุงไป เอาตะแกรงมาประกบใส่เข้าไป ตะแกรงพลาสติกมาใส่ประกบเข้าไป โอ้โหมีฟองน้ำ มันก็แน่นดีนะ ขาวสะอาด ใส่กลับเข้าไปในช่องของมัน มองเห็นไหมว่ามืดป่าวะ ข้างล่างมืด มีแสงเข้ามาหน่อย ก็ใส่กลับเข้าไป โอเค เรียบร้อย เสร็จ